แค่ไหนอย่าลืม ใช่ใช่ไหมอ่าโอเคแสดงว่าสิบงวดติดค่ะใช่ครับปีที่แล้วปีที่แล้วพี่แสดงว่าพี่ติดตามผมมาอ่าใช่นี่ไงขึ้นครบรอบหนึ่งปีใช่เลย ปีที่แล้วนะครับสิบงวดติดนะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่งจะสตาร์ทผมบอกแล้วอย่าให้ผมติดเครื่องได้แล้วกันอย่าให้ผมติดเครื่องได้แล้วกันหวยรัฐบาลไทยอ่ะเอออย่าให้ผมติดเครื่องได้ถ้าผมติดเครื่องได้เมื่อไหร่นะผมรันยาวๆเลยครับ เวทีนี้ขอเฮียตี๋เหอะศักราชนี้ปีหกห้าขอเฮียตี๋สักปีนึง เดี๋ยวจัดให้พี่น้อง คนดูทุกคนท่านได้เฮงเฮงปังๆกันต่อนะแต่เราอยู่กันแบบนี้เราไม่เด่นเราไม่ดังพี่เดี๋ยวเลขเราอั้นเออเดี๋ยวเลขเราอั้นแล้วผมแล้วผมจะบอกให้นะแนวทางผมเนี่ยใบเต็มเนี่ยผมให้ เผลอๆนะงวดหน้าอีก สามสี่ วันเนี่ยผมให้แล้ว งวดต่อไปเนี่ยอีก สองสาม วันเนี่ยผมให้แล้วจริงๆผมให้เร็วมากใบเต็มเนี่ยนะครับ ไม่ห่วงไม่กัก เออไม่ห่วงไม่กักเลยนะครับโอ้โหพี่อ่ะ สำหรับคนใจดีแล้วกัน ใครอยากเข้ากลุ่มครับลิงก์ด้านล่างกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยพี่ผมไม่เก็บตังค์เออถ้าพี่อยากเข้านะ ติดปีกด้วยค่ะจัดไปครับ ปีที่แล้วสิบงวดติด ปีนี้เริ่มมาแล้วครับ <laughs> ผมบอกเลยปีนี้เริ่มมาแล้วครับปีนี้ผมมาแล้วผมบอกเลยอย่าให้ผมติดเครื่องนะอย่าให้ผมติดเครื่องนะถ้าผมติดเครื่องแล้วผมจัดเต็มจริง ติดเครื่องแล้วครับเดือนกุมภาพันธ์มันได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ปีที่แล้วผมทำไว้ดีด้วย เออปีที่แล้วทำไว้ดีด้วยนะพี่ อ่ะ ตามนั้น ใครอยากได้แนวทางสามนอยผมไม่มีแรงจะเขียนเลยพี่ผมไม่มีแรงจะเขียนเลยเดี๋ยวผมส่งให้ในแชทนะใครอยากได้แนวทางสามนอยกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตี๋ได้เลยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้นะกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตี๋นะครับเดี๋ยวส่งสามนอยให้ ผมถูกกับเฮียบ่อยครับงวดนี้ผมจะไปที่วัดและหาไล่ทำบุญเพื่อเผื่อแผ่ให้ไข่ด้วยนะครับตามที่สัญญาครับพี่อ่ะผมพี่ความจริงคือความจริงผมไม่เคยโกหกเนี่ยพอผมได้อ่านนะครับขนผมลุกทั้งตัวเลย คือใครที่สัญญากับผมไว้นะพี่ไม่ได้สัญญากับผมหรอกแต่พี่สัญญากับใจตัวเองนะครับผมบอกก่อนเลขจะออกผมบอกว่าถ้างวดนี้ใครถูกหวยกับผมนะไปทำบุญนะครับพรุ่งนี้เลยไปทำบุญบางคนเป็นคนพุทธบางคนอิสลามการทำบุญของแต่ละศาสนาไม่เหมือนกันแต่ขอให้ทำครับขอให้ทำให้ตัวคุณเองครับลำลึกนึกถึงไอ้ไข่วัดเจดีย์ใครถูกหลักแสนหลักล้านพี่ไปไหว้ท่านที่วัดเถอะนะใครถูกหลักแสนหลักล้านพี่ไปไหว้ท่านที่วัดได้เลยนะครับใครถูกหลักแสนหลักล้านนะพี่นะพี่ไปไหว้ท่านที่วัดได้เลยครับพี่ เสียงผมดีใจพี่ผมอ่ะ ขอแค่อย่างเดียวผมขอให้คนดูผมรู้ผมถูกอย่างเดียวพี่ พี่เชื่อไหมที่ผมดีใจขนลุกจนน้ำตาจะไหลเนี่ยผมไม่ใช่เพราะว่าผมถูกหวยนะพี่ครับผมมีอะไรจะสารภาพผมพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งเลยผมพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมถ้าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องโกหกนะครับ ถ้าเป็นเรื่องโกหกนะครับขอให้ผมไม่เจริญและเมียนเป็นไป พี่ฟังผมนะต่อหน้าองค์ไอ้ไข่วัดเจดีย์ต่อหน้าพระพ่อพระพิฆเนศ ผมสัญญากับคนดูไว้ว่าผมงวดนี้ผมจะไม่ซื้อหวยเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะผมจะให้คนดูนั้นได้โชคได้ลาภผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วถ้าผมให้คนอื่นและถ้าผมซื้อด้วยมันจะไม่เข้างวดนี้ผมเลยกัดฟันผมไม่ซื้อเลยแม้แต่บาทเดียวพี่หวยห้าเก้าเจ็ดเข้าตรงๆครับผมดีใจเนี่ยผมไม่ได้ดีใจว่าผมถูกหวยนะเพราะผมไม่ได้ซื้อเลยครับแต่ผมดีใจที่คนดูผมถูก ผมดีใจที่ เอฟ ซี ผมถูกครับแค่นั้นเองง่ายๆเลยครับพี่ พรุ่งนี้ผมจะไปทำบุญได้สามร้อยคูณสามร้อยครับพี่ขอให้พี่เฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะพี่นะ ขอให้พี่เฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับโอ้ดีใจดีใจ พี่สมัยดีใจพี่สมัยดีใจ ขอหน่อยใครอยากได้แนวทางสามหน่อยครับกดลิงก์บนหน้าจอเข้าไปได้เลยครับพี่ใครอยากได้แนวทางสามหน่อยนะกดลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วบอกว่ามาจากเฮียตี๋นะครับ เออบางคนบอกว่าเฮ้ยฟุกหรือเปล่าผมบอกให้ผมจะบอกให้ก่อนที่ผมจะมาเกิดเนี่ยคุณพี่ครับก่อนที่ผมจะมาเกิดรัฐบาลไทยเนี่ยผมให้หวยลาวสามตัวตรงมาแล้วมาสองงวดที่แล้ว ถ้าใครติดตามผมจะรู้ครับผมไม่ได้แม่นแค่น้ำลายนะผมไม่ได้ว่าเพิ่งจะมาดังเพิ่งจะมาหวยรัฐบาลเข้าแล้วมีคนมาติดตามแล้วมีคนมาดูผมจะบอกว่าหวยลาวพัฒนาผมจัดฟันเละๆมาเลยครับผมฟันเละตั้งแต่รัฐบาลลาวเลยครับรัฐบาลลาวก็เข้าแทบทุกงวดนะครับผมกล้าพูดได้เลยงวดก่อนหน้านี้ก็สามตัวตรงสามตัวสามตัวโตดสองงวดที่ผ่านมา ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับมีแต่คำขอบคุณครับพี่มีแต่คำขอบคุณครับผมบอกเลยมีแต่คำขอบคุณจริงๆเออมีแต่คำขอบคุณจริงๆไลฟ์สดนี้เป็นไลฟ์สดที่ ขอบคุณเป็นหมื่นครั้งค่ะ <laughs> ขอบคุณครับพี่เดียครับนะครับ โอ้ดีใจจริงๆดีใจจริงดีใจจริงๆผมได้อ่านคอมเมนต์แล้วผมชื่นใจมากใน inbox อีกเยอะเลยนะใน inbox ผมอีกเยอะเลยผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าคนที่ดูแนวทางผมเนี่ยถ้าคิดเอาแบบว่า เอาแบบว่าคิดแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยนะ ผมกดให้ดูนะถ้าคิดแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยเนี่ยพี่ดูนะ อ่ะเนี่ยคนดู story ผมประมาณ หมื่นหกสิบหก เค นี่คือหมื่นหกนะหนึ่งหมื่นหกพันคนแล้วพี่ดูครับ ห้าเก้าเจ็ด หกสามแปด ห้าเก้าเจ็ดพี่ดูครับ นี่ครับ จริงๆพี่ผมดีใจผมดีใจมากๆครับ ทั้งลาวทั้งไทยเลยค่ะเฮีย <laughs> ดีใจจริงดีใจจริง เฮ้ย ดีใจครับพี่ใครอยากได้สามนอยครับเดี๋ยวผมขอ ล้างหน้าล้างตาให้ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวผมจะเขียนแล้วก็ส่งลงไปให้นะใครอยากได้สามนอยกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ทุกคนนะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนพี่กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ เอาไปไม่ได้แล้วกดออกไม่ได้ เอาทุกคนโทรศัพท์ค้างไปแล้วไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวน้องจัดให้ โหพี่ ผมดีใจนะผมดีใจกับพี่คนที่ถูกด้วยใครที่สัญญากับผมไว้อย่าลืมนะครับใครที่สัญญากับผมไว้อย่าลืมนะครับว่าพี่จะถูกมากถูกน้อยจะมีโชคมีลาภแค่ไหนอย่าลืม ใช่ใช่ไหมอ่าโอเคแสดงว่าสิบงวดติดค่ะใช่ครับปีที่แล้วปีที่แล้วพี่แสดงว่าพี่ติดตามผมมาอ่าใช่นี่ไงขึ้นครบรอบหนึ่งปีใช่เลย ปีที่แล้วนะครับสิบงวดติดนะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่งจะสตาร์ทผมบอกแล้วอย่าให้ผมติดเครื่องได้แล้วกันอย่าให้ผมติดเครื่องได้แล้วกันหวยรัฐบาลไทยอ่ะเอออย่าให้ผมติดเครื่องได้ถ้าผมติดเครื่องได้เมื่อไหร่นะผมรันยาวๆเลยครับ เวทีนี้ขอเฮียตี๋เหอะศักราชนี้ปีหกห้าขอเฮียตี๋สักปีนึง เดี๋ยวจัดให้พี่น้อง คนดูทุกคนท่านได้เฮงเฮงปังๆกันต่อนะแต่เราอยู่กันแบบนี้เราไม่เด่นเราไม่ดังพี่เดี๋ยวเลขเราอั้นเออเดี๋ยวเลขเราอั้นแล้วผมแล้วผมจะบอกให้นะแนวทางผมเนี่ยใบเต็มเนี่ยผมให้ เผลอๆนะงวดหน้าอีก สามสี่ วันเนี่ยผมให้แล้ว งวดต่อไปเนี่ยอีก สองสาม วันเนี่ยผมให้แล้วจริงๆผมให้เร็วมากใบเต็มเนี่ยนะครับ ไม่หวงไม่กัก เออไม่หวงไม่กักเลยนะครับโอ้โหพี่อ่ะ สำหรับคนใจดีแล้วกัน ใครอยากเข้ากลุ่มครับลิงก์ด้านล่างกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยพี่ผมไม่เก็บตังค์เออถ้าพี่อยากเข้านะ ติดปีกด้วยค่ะจัดไปครับ ปีที่แล้วสิบงวดติด ปีนี้เริ่มมาแล้วครับ <laughs> ผมบอกเลยปีนี้เริ่มมาแล้วครับปีนี้ผมมาแล้วผมบอกเลยอย่าให้ผมติดเครื่องนะอย่าให้ผมติดเครื่องนะถ้าผมติดเครื่องแล้วผมจัดเต็มจริง ติดเครื่องแล้วครับเดือนกุมภาพันธ์มันได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ปีที่แล้วผมทำไว้ดีด้วย เออปีที่แล้วทำไว้ดีด้วยนะพี่ อ่ะ ตามนั้น ใครอยากได้แนวทางสามนอยผมไม่มีแรงจะเขียนเลยพี่ผมไม่มีแรงจะเขียนเลยเดี๋ยวผมส่งให้ในแชทนะใครอยากได้แนวทางสามนอยกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตี๋ได้เลยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้นะกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตี๋นะครับเดี๋ยวส่งสามนอยให้ ผมถูกกับเฮียบ่อยครับงวดนี้ผมจะไปที่วัดและหาไล่ทำบุญเพื่อเผื่อแผ่ให้ไข่ด้วยนะครับตามที่สัญญาครับพี่ อ่ะผมพี่ความจริงคือความจริงผมไม่เคยโกหกเนี่ยพอผมได้อ่านนะครับขนผมลุกทั้งตัวเลย คือใครที่สัญญากับผมไว้นะพี่ไม่ได้สัญญากับผมหรอกแต่พี่สัญญากับใจตัวเองนะครับผมบอกก่อนเลขจะออกผมบอกว่าถ้างวดนี้ใครถูกหวยกับผมนะไปทำบุญนะครับพรุ่งนี้เลยไปทำบุญบางคนเป็นคนพุทธบางคนอิสลามการทำบุญของแต่ละศาสนาไม่เหมือนกันแต่ขอให้ทำครับขอให้ทำให้ตัวคุณเองครับลำลึกนึกถึงไอ้ไข่วัดเจดีย์ใครถูกหลักแสนหลักล้านพี่ไปไหว้ท่านที่วัดเถอะนะใครถูกหลักแสนหลักล้านพี่ไปไหว้ท่านที่วัดได้เลยนะครับใครถูกหลักแสนหลักล้านนะพี่นะพี่ไปไหว้ท่านที่วัดได้เลยครับพี่ เสียงผมดีใจพี่ผมอ่ะ ขอแค่อย่างเดียวผมขอให้คนดูผมรู้ผมถูกอย่างเดียวพี่ พี่เชื่อไหมที่ผมดีใจขนลุกจนน้ำตาจะไหลเนี่ยผมไม่ใช่เพราะว่าผมถูกหวยนะพี่ครับผมมีอะไรจะสารภาพผมพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งเลยผมพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมถ้าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องโกหกนะครับ ถ้าเป็นเรื่องโกหกนะครับขอให้ผมไม่เจริญและเมียนเป็นไป พี่ฟังผมนะต่อหน้าองค์ไอ้ไข่วัดเจดีย์ต่อหน้าพระพ่อพระพิฆเนศ ผมสัญญากับคนดูไว้ว่าผมงวดนี้ผมจะไม่ซื้อหวยเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะผมจะให้คนดูนั้นได้โชคได้ลาภผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วถ้าผมให้คนอื่นและถ้าผมซื้อด้วยมันจะไม่เข้างวดนี้ผมเลยกัดฟันผมไม่ซื้อเลยแม้แต่บาทเดียวพี่หวยห้าเก้าเจ็ดเข้าตรงๆครับผมดีใจเนี่ยผมไม่ได้ดีใจว่าผมถูกหวยนะเพราะผมไม่ได้ซื้อเลยครับแต่ผมดีใจที่คนดูผมถูก ผมดีใจที่ เอฟ ซี ผมถูกครับแค่นั้นเองง่ายๆเลยครับพี่